มีคำถามนะคะมาใน inbox ของเพจเชฟมดเนี่ยว่าอยากทำชิโอะปังขาย แล้วตอนนี้ปัญหามันคือเขาตื่นไม่ไหว ต้องตื่นตีสี่มาอบขนมมากว่าจะ proof กว่าจะทำรูปร่าง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไงเนาะ เทคนิคนี้ก็คือหลายคนมักจะตั้งคำถามว่าเอ้ยขนมปังอะเวลาเราตีเนี่ยเราสามารถตีเก็บเอาไว้ได้อยู่แล้ว ซึ่งหลายๆคนอะอาจจะเคยทำแต่ถ้าไม่เคยทำนะเชฟมดแนะนำว่าให้เราลองวิเคราะห์ก่อนว่าขนมตัวไหนที่มีไส้ตัวนั้นน่ะไม่จำเป็นที่ต้องห่อไส้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนไม่มีไส้ก็สามารถตีโดแบ่งโดไว้นะคะ เป็นลักษณะของ free shape เอาไว้ได้เลย แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้ได้โดยวิธีการก็คือเอาเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน เนาะ จริงๆเก็บไว้ในตู้เย็นน่ะเขาขึ้นอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติเก็บแล้วก็ปิดฝา ปิดพลาสติกแอปอะไรให้ดีนะคะนี่ควรจะมีกล่องให้เขา แต่ในกรณีของชิโอะปังอะชิโอะปังจริงๆอะมันมีไส้ แต่เมื่อกี้ชิมดบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าไส้มันมีอ่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องห่อ แต่ในกรณีของชิโอะปังหรือขนมปังเนยสดอ่ะสามารถห่อไส้เอาไว้ได้เลยทุกคน ก็คือเราสามารถขึ้นตัวขึ้นรูปร่างของตัวชิโอะปังไว้ได้เลย เป็น แบบเป็นเตรียมพร้อมอบอะเพียงแต่ว่าเราอะก็เก็บตัวขนมปังเนี่ยนะคะ ไว้ในกล่องแล้วก็เว้นช่องว่างให้เขาสักนิดนึง ให้เขาอะเวลาเขาขึ้นตัวสักเล็กน้อยเนี่ยก็ให้เขาอะสามารถที่จะ เอาไปพร้อมที่จะเข้าพรูฟเข้าบ่มแล้วก็อบได้ วิธีการนี้ก็จะทำให้เราหนึ่งเลยค่ะ ประหยัดเวลาในการที่จะอบนะคะสองทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้ในกรณีที่เรามีคนน้อย แล้วก็วันหนึ่งที่เราขายดีมากขึ้นน่ะมันก็จะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะบริหารจัดการในการทำขนมปังเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพในหลาย ๆ รูปแบบมากขึ้น เพราะขนมปังเองก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่หลาย ๆ คนเข้ามาทำแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการทำแล้วก็ขายดีด้วยนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะ